สวัสดีค่ะ นีน่าทาโร่ไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ในหัวข้อแบบ Pick a Card นะคะ หัวข้อวันนี้คือเจ้าที่ทักแรงนะคะ เจ้าที่ทักคุณว่ายังไงนะคะ ในช่วงนี้หรือว่าจะเป็นอนาคตก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนั่นเองนะคะ อาจจะเป็น Pick a Card นะคะ 3 กองไพ่นะคะ มีให้เลือกกันทั้ง 3 กองไพ่กองที่1นะคะ เป็นหมายเลข18นะคะ ใครชอบตัวเลขนะคะ หรือว่าชอบผลงานหน้าไพ่นะ ก็สามารถเลือกกองไพ่นั้นกันได้เลยนะคะ 18 นะคะ กองที่2นะคะ หมายเลข 20 นะคะ กองที่3นะคะ หมายเลข 13 นะคะ ใครชอบกองไหนนะคะ เลือกกองนั้นกันได้เลยนะคะ เลือกได้เพียงแค่1กองเท่านั้นนะ ถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะ เรามาดูคำตอบกองที่1กันนะคะ กองที่1นะคะ บอกคุณว่ายังไงนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่แบบ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้ ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรแต่ทำไมรู้สึกว่าผัดวันประกันพรุ่งไหมนะคะการลงมือปฏิบัติจริงที่เกิดจากการตระหนักรู้ของคุณนะคะ เส้นทางอาจจะดูน่าเบื่อสำหรับคุณนะ การตระหนักรู้ที่มาจากการลงมือปฏิบัติจริงของคุณเอง มันสำคัญอย่างมากที่จะต้องลงมือทำก่อนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะติดอยู่กับในลูปที่มีแต่การพูดแต่ไม่มีการลงมือทำ ท่านบอกแบบนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณหยุดคิดแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริง สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การคาดหวังผลลัพธ์แบบลมๆแล้งๆ แต่คือการออกสู่สนามจริงนะคะ เพื่อให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ มันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ประสบความสำเร็จอยู่บ้าง อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม แต่ยังไงก็ตามนะคะ อย่าให้อะไรมาหยุดยั้งคุณในการลงมือทำนะคะการชำระล้างบาปอายุยืนขจัดความคิดด้านมืดของคุณออกซะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านทักมาใบแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ 10 ใบแรกนะคะ ท่านจะทักคุณว่ายังไง ขอ 10 ใบ ทักแรง เฮ้อ กองที่1 บนบานเอาไว้ใช่ไหมนี่ บนบานศาลกล่าวขอท่านใช่ไหม ขอเจ้าที่ไว้ใช่ไหม หรือไปขอที่ไม่ใช่เจ้าที่หรือเปล่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆเอาไว้หรือเปล่า 10 ดาบ 3 ดาบ บางคนขอแล้วบนเอาไว้แล้ว แล้วได้ แล้วไม่ไปแก้ ต้องรีบแก้นะ ทักเตือนมาแบบนี้นะ3ไม้เท้านะคะ ท่านรอคุณอยู่นะคะ ไม่งั้นชีวิตของคุณนะ ติดขัดมีปัญหาทางการเงินนะ4 เหรียญนะคะ 8ถ้วยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอไปนานแล้วเราได้จริงๆแต่ลืมไปว่า จะแก้ด้วยอะไรอันนี้คือลืมบางคนน่ะลืมนะลืมเลยว่าแบบเฮ้ยเราไปขอเรื่องนี้เอาไว้แล้วเราแบบจะแก้ด้วยนี้เราก็ลืมไปแล้วว่าจะเอาอะไรไปบนไปแก้ท่านอะไรประมาณเนี้ยบางคนน่ะบนไว้หลายที่จนลืมเลยว่าเฮ้ย ที่ไหน ที่ไปขอเราได้สำเร็จ คืออาจจะบนไว้ประมาณ5ที่6ที่แต่ไม่รู้ว่ามีที่ไหนที่ท่านให้แล้วคุณได้แล้วก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยต้องไปแก้ที่ไหนดีอะไรประมาณนี้นะคะ มันอาจจะยากเป็นโจทย์ยากสำหรับคุณนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้คือ คิงถือถ้วยนะคะ2ถ้วย The Fool เดี๋ยวนะ Judgment นะคะ แล้วก็9ไม้เท้าคือน่ามีความรู้สึกว่าบางท่านอะไปขอแล้วได้แล้วก็ลืมนะคะเพราะว่าบางทีไปขอหลายที่ไงแล้วก็ไม่ได้แบบ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปแก้ที่ไหนดีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบ ที่ไหนที่ให้พอแล้วเราได้ประมาณเนี้ย บางทีอาจจะแบบ อาจจะมีเหตุการณ์ประมาณนั้นอยู่นะคะหรือว่าแบบบางท่านเนี่ยคือ กำลังมีเรื่องทุกข์ใจอยู่ มีปัญหาที่อึดอัดใจอยู่แล้วก็กำลังคิดว่าจะไปขอพรท่านและจะไปบนบานศาลกล่าวกับท่านบางท่านนี่มีเรื่องของคำว่าวิญญาณติดตามอยู่ท่านบอกว่ามีวิญญาณตามอยู่นะตอนนี้นะ คุณกำลังเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่เช่นเกี่ยวกับระบบหัวใจมีอาการปวดหัวใจมีอาการปวดแขนขาเส้นเอ็นมีเรื่องของความเครียดหรือเหตุการณ์รอบๆตัวตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีพลังงานที่พยายามที่จะทำให้คุณแบบ เหมือนเจอติดลบอะเหมือนมีแต่พลังงานที่รู้สึกว่าเหมือนสถานการณ์ที่มันบีบหรือบางทีคุณไปไหนสถานที่ที่ อะไรอะมันเป็น เหมือนคุณไปสถานที่ที่แห่งหนึ่งผ่านไปสถานที่แห่งแห่งหนึ่ง แล้วอาจจะมีวิญญาณตามคุณอยู่คือน่าเห็นเป็นภาพวิญญาณนะท่านบอกว่ามีวิญญาณตามคุณอยู่นะแล้วทำให้ปัญหาทางการเงินของคุณหรือปัญหาความเดือดร้อนไม่สบายใจอะตอนนี้กำลังมีความเครียดอยู่เพราะดวงวิญญาณที่ตามคุณอยู่ นะคะสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณคาดหวังในตอนนี้ก็อาจจะรอว่าเมื่อไหร่งานของคุณที่คุณทำอยู่อะมันจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ที่มันจะแบบได้ ลืมตาอ้าปากได้เมื่อไหร่งานที่คุณทำมันจะผลิดอกออกผลให้กับคุณคุณมีความหวาดกลัวมีความระแวงอยู่ลึกๆแหละในตอนนี้นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาคริน่ามองว่า อดีตที่ผ่านมาของคุณคำว่าอดีตอาจจะหมายถึง4วันที่แล้ว หรืออาจจะหมายถึง4สัปดาห์ที่แล้วนะคะหรืออาจจะหมายถึง2เดือนที่แล้ว ใครที่เคยมีคำมั่นสัญญาให้อะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาถ้าได้แล้วรีบไปแก้ท่านซะนะคะบางคนน่ะ ไม่สบายใจ ไปดูกับหมอดูนะคะดูดวงกับหมอดูนะคะอาจจะมีหมอดูทักบอกคุณประมาณนี้ก็ได้หรือบางทีอาจจะแบบไม่ได้ทักบอกก็ได้นะคะลองไปเช็คพลังงานดูนะคือถ้าแบบเรารู้ตัวแล้วว่าเราไปขอไว้หลายที่นะแล้วเราก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ไหนที่ท่านให้จริงๆน่ะลองไปเช็คกับหมอดูของคุณดูนะคะ ที่ผ่านมาท่านบอกว่าบริวารของคุณน่ะ ไม่ค่อยเชื่อคุณหรอกไม่ค่อยเชื่อคุณเท่าไหร่หรอกแค่คุณบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ให้ทำตามแบบนี้นะให้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแบบอย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวเทวดาท่านโกรธนะอะไรเงี้ยเขาไม่เชื่อคุณหรอกท่านบอกแบบนี้เขาไม่เชื่อคุณหรอกเขาจะหันหลังให้กับคุณคุณไม่ต้องไปบอกเขาหรอก นีน่าเองก็ไม่รู้ว่า คุณไปบอกอะไรกับคนในบ้านคนในครอบครัวเอาไว้หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เขาไม่เชื่อนะคะท่านทักมาแบบนี้นะคะบริวารคุณไม่ค่อยเชื่อหรอก คุณจะหวังพึ่งแค่บริวารของคุณน่ะไม่ได้เลยเขาไม่ support คุณหรอกบริวารของคุณนะคะในตอนนี้นะแม้กระทั่งคนใกล้ตัวของคุณนะคะเช่น สามีภรรยา ก็เหมือนจะพึ่งไม่ได้ลูกหลานก็เหมือนจะพึ่งไม่ได้ นะคะแต่คนที่คุณพึ่งได้เนี่ยมองว่าเป็นแม่คุณเป็นพ่อคุณที่คุณพึ่งพาได้ นะคะแล้วก็ ท่านบอกว่าในอนาคตของคุณน่ะ จากที่มันเคยมืดมนนะคะพรที่คุณขออะไรเอาไว้กับท่านน่ะคุณจะได้ คือหมายถึงจิตใจที่เย็นสบายมากขึ้นความสุขอารมณ์ที่มันนิ่งมากขึ้นจิตใจที่มันนิ่งมากขึ้นคือหน้าบางคนมองว่าบางท่านอะ ขอเกี่ยวกับเรื่องเงิน ขอเรื่องเงินแล้วก้อนหนึ่งสัญญากับท่านเอาไว้แล้วว่าถ้าได้เงินก้อนเนี้ยจะมาทำนี่ทำนี่ทำนี่ให้กับท่านแก้บนท่านด้วยอันนี้นี่นี่แล้วเหมือนแบบถ้าได้แล้วก็คือ มาทำซะเพราะว่าบางคนได้แล้วอ่ะได้แล้วก็มารีบมาแก้นะแล้วก็ท่านบอกว่าปัญหาที่คุณเจออยู่หรือสิ่งที่คุณพยายามแก้ไขอ่ะคุณจะมีทางออกคุณจะมีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยคุณกัลยาณมิตรของคุณนะเป็นเพื่อนของคุณนะเพื่อนของคุณจะมีทางออกให้กับคุณได้เป็นเพื่อนในกลุ่มของคุณนั่นแหละที่คุณสนิทสนมด้วยนั่นแหละแต่ถ้าคุณจะหวังแค่พึ่งแฟนคุณในตอนนี้คือ เขาช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกตอนนี้ท่านบอกแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณคิดในใจตอนนี้คุณอาจจะบอกว่า ช่วงนี้กำลังจินตนาการ คิดเพ้อฝันอยู่ว่าอยากพาคนในครอบครัวเช่นสามีภรรยาลูกพ่อแม่เหมือนไปเที่ยวสักที่ที่แห่งหนึ่งอยากพาไปเที่ยว เช่นไปเที่ยวเกี่ยวกับริมแม่น้ำทะเล ภูเขาอะไรประมาณนี้ธรรมชาติคือบางท่านจินตนาการท่านบอกแบบนี้จะได้ไปนะคะแต่ตอนนี้เหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ตอนนี้คุณอาจจะต้องอดทนหน่อยคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ มันยัง ไม่สามารถหลุดอะไรบางอย่างได้แต่คุณต้องอดทนให้มากกว่านี้แล้วคุณจะฟันฝ่าไปได้แต่คุณจะมีทางออกอย่างแน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ท่านทักมานะคะแล้วก็ท่านบอกว่าเร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดี ข่าวดีอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิ โห ถ้าคุณไปเดินทางไกลไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุณจะได้ข่าวดีกลับคืนมาพรที่คุณขอไว้นะคะจะเป็นจริงเรื่องของคนในครอบครัวด้วยแหละนะคะ เรื่องของการเงินด้วยแล้วก็ท่านบอกว่าช่วงนี้แฟนของคุณนะเขาค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะจะบังพึ่งพาคือไม่ได้หรอกทุกวันเนี่ยคือกลับมาถึงบ้านเวลานอนก็คือเหมือนหันหลังให้กันนะโทรศัพท์เครื่องใครเครื่องมันแบบเปิดหน้าจอของใครของมันเลยก็คือจบอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่ท่าน กองที่2นะคะเป็นหมายเลข13นะคะอ่ะใบนี้นะคะบอกคุณว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อทุกอย่างที่ดีขึ้นจงเตรียมพร้อมอยู่เสมอพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นหรือการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของคุณนะคะคุณกำลังตกอยู่ในอารมณ์ที่สับสนแล้วก็บางครั้งความคิดในแง่ลบก็มีอิทธิพลเหนือตัวของคุณเมื่อใดที่คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเราต้องระบายอารมณ์ออกมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะอย่าทำร้ายตัวเองนะคะแล้วก็ยิ่งทำร้ายตัวเองยิ่งทำร้ายคนอื่นอาจจะเป็นการสูญเสียพลังงานนะคะของเรานะคะอย่าปล่อยให้ใจของคุณนะคะจมอยู่กับความคิดด้านมืดจงเอาชนะความคิดแง่ลบแล้วก็มองหาวิธีในการปรับปรุงความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยให้มันดีขึ้นสิ่งสำคัญก็คืออย่ามีจิตใจที่อาฆาตพยาบาทจงให้อภัยผู้อื่นแล้วก็ต้องให้เวลาตัวเองและก็คนอื่นด้วยเช่นกันให้เขาได้ปรับปรุงตัวเองของเขาบ้างเนาะให้เวลาคนเขาได้ปรับปรุงตัวของเขาด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ท่านบอกว่าตอนนี้นะคะถ้าจะให้พรคุณก็คือสุขภาพแข็งแรงนะคะหายจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ความรักสดชื่นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะพลังงานของคุณนะคะ10ใบแรกนะคะ ท่านจะทักคุณว่ายังไง โอเค9ไม้เท้า9ไม้เท้าคือน่ามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูเหนื่อยแล้วคุณก็อดทนมากนะคะเป็นเรื่องของการทำงานนี่แหละนะคะแต่คุณจะได้รับการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากคนรอบๆตัวของคุณเช่นเพื่อน กัลยาณมิตรนะคะในที่ทำงานในองค์กรของคุณนะแล้วก็ เหตุการณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะท่านบอกว่ากองที่2เนี่ยเพิ่งจะไปดูดวงส่วนตัวมาใช่ไหมนะคะ เพิ่งจะไปดูดวงส่วนตัวมาเกี่ยวกับเรื่องข่าวเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณ เกี่ยวกับเรื่องงานของคุณงานที่คุณทำอยู่นะคะโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะจะมีความเติบโตมีความก้าวหน้าไหมเพราะว่า อดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะคุณเพิ่งจะได้เริ่มทำโปรเจกต์ของคุณไปแล้วและคุณก็ไปเช็คดวงมาว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ งานของคุณน่ะจะมีโอกาสก้าวหน้าหรือเปล่าถูกไหมท่านทักมาแบบนี้นะ แล้วก็อะไรอีกนะคะท่านบอกว่า ให้ระวังเรื่องของ กับดัก อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณใจดีจนเกินไประวังเจอกับดักคนที่คิดไม่ดีกับคุณแต่คนเหล่านั้นเขาทำอะไรคุณไม่ได้เขาบอกแบบนี้นะคะใครที่กำลังวางแผนเอาไว้ว่าอยากออกรถ วางแผนที่จะแบบ จะดาวน์รถน่ะจะซื้อรถเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะท่านบอกแบบนี้นะคะแล้วก็มีบางท่านนะคะเอาตัวเองนะคะไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งอาจจะแบบเป็นศาสนาที่ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานี่แหละนะคะหรือบางทีอาจจะหมายถึงเป็นพิธีกรรมในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะคะ หรืออาจจะเป็นพิธีกรรมที่สำคัญของศาสนาก็ได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่า ถ้ามันแบบไม่ใช่ นอกเหนือจากที่น่าพูด <coughs> แต่ว่าเป็นการเอาเงินไปทำเอาเงินสักก้อนหนึ่งอะประมาณสัก 7,000 ขึ้นไป ไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง นะคะในช่วงนี้นะคะหรือเป็นการสะเดาะเคราะห์ก็ได้หรือเอาเงินตัวเนี้ยไปทำพิธีกรรม เกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ลี้ลับก็ได้หรือเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานด้านมืดหรืออะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้นะคะก็มีเป็นไปได้นะคือท่านบอกว่าให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ ใครที่ เอาไปทำพิธีกรรมในทางที่ดีนะคะพระพุทธศาสนาคือแบบเป็นพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์แบบที่ เรียกว่า ทางด้านดีด้านขาวก็แล้วกันสายขาวอะไรเงี้ยคุณจะมีโชคลาภท่านบอกแบบนี้ แล้วก็ในกองที่สองเขาบอกว่า เจ้าที่บอกว่า เร็วๆเนี้ยวันสองวันเนี่ย คุณจะมีโชคลาภ จากเพศตรงข้ามของคุณ จากเพศตรงข้ามของคุณคุณจะได้โชคลาภรางวัลที่หนึ่งนะ เจ้าที่บอกคุณจะได้รางวัลที่หนึ่ง คือน่ามองว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือ ไม่รู้อะน่าจะประมาณคือน่าเห็นเป็นภาพแบบ10 ล้านขึ้นไปอะ ถ้าเป็นนีน่านีน่าก็จะบอกว่าอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งของคุณเป็นรางวัลใหญ่นะประมาณนี้แต่ถ้าบางคนจะบอกว่าโชคลาภที่ได้มาอาจจะหมายถึงการที่เราทำงานก็ได้เอาเงินไปลงทุนต่อยอดการทำธุรกิจหรืออาจจะแบบเป็นการไปลงหุ้นตลาดหลักทรัพย์นะคะหรือเป็นเงินที่เอาไปลงดิจิตอลเทรด ซื้อขาย เกี่ยวกับการซื้อขายเงินประมาณนี้ค่ะเราได้ผลกำไร นะคะเงินปันผลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งท่านทักมาแบบนี้แล้วก็ท่านทักว่า ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่สิ่งที่คุณอยากจะแก้ไขขอให้คุณสวดมนต์ไหว้พระเอาไว้เยอะๆรักษาศีล5รักษาศีล8ไปปฏิบัติธรรมแล้วคุณจะเจอแต่เรื่องดีๆมีข่าวดีเข้ามาตลอดเวลาแม้กระทั่งนอนหลับฝันคุณก็จะฝันดี หรือบางทีฝันตรงมากฝันแม่นมาก ใครชอบเกี่ยวกับสาย โชคลาภก็จะแบบแม่นอะไรอย่างเงี้ยท่านทักมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเป็นโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ท่านบอกว่ามันเพิ่งจะเริ่มทำ เพิ่งจะ ก่อร่างสร้างตัวจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันไม่ได้แบบ ก้าวกระโดดทำแล้วมันคือแบบอุ้ย เร็วแบบก้าวกระโดดแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ ในอีกมุมหนึ่งอะท่านบอกว่า สิ่งที่คุณลงทุนอะ งานที่คุณทำเงินที่คุณลงทุนเอาไปทำตัวเนี้ยมันจะให้ผลลัพธ์กับคุณซึ่งอาจจะหมายถึงเงิน10ล้านนี่ของคุณก็ได้นะคะแต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่ได้เอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจนะแต่เอาเงินไปลงทุนแบบอื่นนะคะเป็นแบบการลงทุนแบบลาภลอยก็มีโอกาสได้แต่นีน่ามองว่าการที่บางท่านจะ สามารถถูกรางวัลที่1ได้มันมีแค่1ในล้านเท่านั้นนะ ซึ่งคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเลือกกองที่2เนี่ยมีโอกาส1ในนั้นนะคะที่จะแบบถูกรางวัลที่1นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยโอ้โหฝันดีฝันดีอย่างเดียวไม่พอนะมีข่าวดีด้วยนะ ข่าวดีมันไม่ใช่แค่ถูกรางวัลแต่มีข่าวดีอีกอันนึง ใครที่แบบ เคยมีเจ้าหนี้หรือมีลูกหนี้ฟ้องร้องเป็นคดีความคุณอาจจะชนะคดีความหรืออาจจะหมายถึงว่า ชนะคดีความได้เงินค่าสินไหมประมาณเนี้ย นะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะใครที่เคยรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวนะคะอยู่ในจุดที่ ไม่มีความสุข ผ่านอุปสรรคเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะในตอนนี้ท่านบอกว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากพลิกเลยท่านบอกแบบนี้พลิกฟื้นดวงชะตาจากหน้ามือไม่ใช่ จากหน้ามือผู้ผิดพลิกฟื้นดวงชะตา เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีท่านบอกแบบนี้นะคะขึ้นมา10ถ้วยเลยนะใบสุดท้ายคุณจะมีความสุขมากๆนะคะใครที่ไม่เคยมีโชคลาภไม่เคยได้พรจากเทวดาเลยอะไรเงี้ย ตัวนี้จะได้แล้วนะคะท่านบอกแบบนี้ถึงเวลาแล้วนะคะโอเคนี่คือกองที่2เนาะเราไปดูกันต่อนะคะกองที่3กองที่3นะคะหมายเลข20นะคะเรามาดูกันนะคะหมายเลข20ของคุณนะ เขาบอกว่า จงวางแผนการระยะยาวนะคะ จงกำหนดแผนการในอนาคตของคุณนะคะ การตื่นรู้แล้วก็การแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดพลาด จงใช้เวลาในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ เมื่อใดที่คุณวางแผนในอนาคตนะคะ อย่าลืมการวางแผนในระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่บอกว่าคุณมีศักยภาพมากมาย ที่จะทำความฝันให้มันเป็นจริง ยังไงก็ตามนะคะ การที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ให้คุณพิจารณาถึงแผนการของคุณอย่างรอบคอบว่ามันเป็นแผนที่คุณใช้ได้จริงๆหรือเปล่า หรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ขาดหายไปนะคะ ให้คุณนะคะจงลงมือแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการนั้นๆ บางทีคุณอาจจะขาดทักษะบางประการ หรืออาจจะขาดเครื่องมือ และก็ทรัพยากรไปนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งมากๆที่คุณจะต้องทบทวนเป้าหมายนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการค้นพบในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะคะพรที่คุณจะได้รับในข้อนี้นะคะ คือสุขภาพแข็งแรงนะคะชำระล้างบาปในจิตใจ แผนการสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูกัน กองที่3นะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ10ใบแรกนะคะ ท่านจะทักว่ายังไงอีก ท่านบอกว่าการสร้างแผนระยะยาวในอนาคตให้กับตัวเองถูกไหม อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบที่1นะคะ ราชินีถือ เหรียญเนาะThe Magician นะคะ10ไม้เท้านะคะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ ท่านบอกว่าบางท่านงานเยอะมากขึ้นนะ แผนการระยะยาวของคุณงานจะเยอะขึ้นมากนะคะ แบกภาระแบกปัญหาการทำงานเอาไว้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ ท่านบอก อุบัติเหตุเนี่ย เช่นรถเกี่ยวกับรถ รถล้ม รถเฉี่ยวนะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือมีคนเอาปัญหาเรื่องของรถมาให้นะคะ สเตรงนะคะ อันนี้คืออัศวินถือไม้เท้า คุณมีเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนมาก นะคะ เป้าหมายของคุณคือคำว่างาน คุณมีพลังมีไฟเขาเรียกว่าไฟมันลุก ชุกเขาเรียกว่าโชติช่วง โชติช่วงอะไรประมาณนี้นะ ไฟมันลุกโซนน่ะทำให้คุณมีพลังในการทำงานมากในตอนนี้นะคะ มีความแบบฮึกเหิมในการทำงานน่ะ กระตือรือร้น นะคะ อันนี้คือ The Tower นะคะ ใครที่มีแฟนนะ ฝากบอกแฟนด้วยนะคะ ว่างานที่คุณรอคอยน่ะยังไม่ได้นะ ยังไม่เขาเรียกว่านะ เหมือนแฟนตกงาน หรือแฟนกำลังหางานทำอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้งานนะคะ ต้อง สมัครเอาไว้อีกหลายที่ท่านบอกแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนคนแบบตกงานอะไม่มีงานทำนะท่านบอกมาแบบนั้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ท่านบอกว่ามันจะมีคนที่พยายามติดสินบนคุณอยู่ นะคะ ขอให้คุณน่ะไม่รับสินบนนี้นะคะ แล้วคุณจะปลอดภัยนะคะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวคือคำว่าการทำงาน งานของคุณมันมาแล้วนะ แล้วก็งานจะเยอะมาก แล้วก็ท่านบอกว่าใครที่ไม่เคยรักตัวเองเลย ตอนนี้หันกลับมารักตัวเองด้วยนะ หันกลับมารักตัวเองได้แล้วนะคะ ความรักของคุณนะคะ ความรักก็คือหมายถึงคู่ชีวิตสามีภรรยาจะเป็นรักที่ยืนยาว เป็นรักที่ คอยดูแลซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่จะคอยมอบให้กันและกันตลอดเวลา คอยเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ท่านบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของความคิดในใจตอนเนี้ย ใครที่กำลังคิดอยากจะวางแผนในเรื่องของอนาคต เช่นอยากจะมีลูกนะคะ กับคนที่รักนะคะ อยากจะมีเบบีอยากจะมีทายาทตอนนี้ท่านบอกว่ายังไม่มียังไม่สมหวังนะ นะคะ ยังไม่สมหวัง แล้วก็พูดถึงเรื่องงาน ท่านบอกว่างานที่คุณอาจจะบอกว่าไม่ได้เก่งทำไม่เป็น ไม่มีความเชี่ยวชาญ เร็วๆนี้คุณจะมีความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำมากขึ้น หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับมอบหมายตำแหน่งงานที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะหมายถึง บางท่านอาจจะไปสอบเป็นระดับเชี่ยวชาญชำนาญการ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ คุณกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะมีความภาคภูมิใจมากกับงานที่คุณทำนะคะ มันอยู่ในจุดตำแหน่งที่รู้สึกว่าคุณภูมิใจ ภาคภูมิใจมากๆ เพราะเป้าหมายที่คุณได้แบบตั้งใจอะเป้าหมายของคุณมันมาถึงจุดที่คุณประสบความสำเร็จแล้วอะเป้าหมายมีเอาไว้พุ่งชน ท่านบอกแบบนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ จากที่คุณขยันนี่แหละ คุณมีความขยัน และคุณก็สามารถที่จะไขว่คว้าตำแหน่งระบบเกี่ยวกับ เชี่ยวชาญอะ เป็นเหมือนตำแหน่งเชี่ยวชาญชำนาญการคุณจะได้ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมาก มีคนยื่นเสนอตำแหน่งให้กับคุณ คุณก็จะได้ตามนั้นแหละนะคะ แล้วก็ท่านบอกว่ารักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ รักตัวเองให้มากขึ้น น่าจะมีประมาณนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ข่าว เช่นเหมือนข่าวดีอะไรประมาณนี้ คือน่ามองว่า คุณจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากแฟนคุณด้วย นะคะ ได้โชคลาภจากแฟนคุณด้วย บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่โชคลาภค่ะ เพราะช่วงนี้ดิฉันน่ะเป็นคนที่คอย support ค่ะ เป็นคน support เขาเองค่ะ ตอนนี้เรื่องเงินนี่แหละ เพราะว่าช่วงนี้เขาตกงานไง เราต้องเป็นคน support เขาอะประมาณนั้น ถูกไหมนะคะ แต่ถึงยังไงนะคะ ก็มันก็มีจุดที่ท่านทักท่านเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องระมัดระวังในจุดที่ท่านทักแล้วกันนะคะโอเคจบลงไปแล้วนะคะที่สำคัญนะคะอย่าลืมการรักษาศีลห้าให้ครบนะคะมันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็จงสุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะบ๊ายบาย